สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพอกัน วันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้พศพาพี่พาน้องมาตาม แนวทางเพื่อนบ้านนะครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาหรือพี่น้องบางท่านอาจจะไปลงทุนฮานอยด้วยก็ได้นะครับ ครับมาตามแนวทางเพื่อนบ้านไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รอบวันพุธนะครับ รอบวันพุธที่ผ่านมา หกสอง ตรงๆครับ รอบวันพุธที่ผ่านมานะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับมื้อนี้มาพอกันอีกแล้วครับ ตอนนี้พศก็อยู่ที่ วัดหลวงพี่แขกครับ อยู่ที่วัดบ้านนาทราย วัดหลวงพี่แขกครับ มาตามแนวทางคือเก่านะครับ มื้อนี้ต้องมีทีเด็ดแน่นอนครับ พี่น้องอย่าพาไปใส่เด้อครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็อยู่อยู่ครับกำลังคำนวณครับ อาจารย์กำลังคำนวณตัวเลขลาวพัฒนานะครับ อาจารย์กำลังคำนวณอยู่ก็เลยปล่อยเวลาให้อาจารย์เพิ่นคำนวณนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสถานที่ของวัดนะครับ ภูมิทัศน์ในวัดนี่ครับ อันนี้พญานาคครับ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้ว แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังขาดการทาสีครับ หลวงพี่เพิ่นก็ตอนนี้ก็กำลังหาทุนทรัพย์มาปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ในวัดหลายอย่างครับที่แต่หลวงพี่แขกเพิ่นเข้ามาอยู่นี่ก็ได้หลายอย่างครับ โดยเฉพาะทางเดินรอบโบสถ์รอบนอกนี่ก็ได้จากแปดสองนะครับ แปดสองตรงๆลาวพัฒนาเหมือนกันครับ เพิ่นก็ได้ตัวนี้พอญาติโยมเพิ่นโชคหมานนำนะครับ เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างครับพี่น้อง เอฟ ซี เขามาแล้วก็จะพาไปใส่ได้ครับมื้อนี้ได้แนวทางแน่นอนแน่นอนครับ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ได้แน่นอน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ของปู่สุพรรณนะครับ เอาเป็นน้ำจิ้มก่อนแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ
ลักษณะนี้
ของหลวงพี่แขกก็เสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยให้อาจารย์ให้หลวงพี่เปรียบเทียบดูก่อนนะครับ
เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเน้นศูนย์ห้า เน้นศูนย์ห้า นี่
ชุดนี้เป็นของปู่สุพรรณนะครับเดี๋ยวจะเขียน
อืม
หลวงพี่แขกเพิ่มให้ครับ
อืม
รอแป๊บหนึ่ง
บน ศูนย์ห้า ล่าง ศูนย์ห้าคือกันล่างศูนย์ห้าก็บ่ตรงกันว่ะ
จะมีศูนย์คือกันเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นอยู่ มันก็บ่แน่คือกันแหล้วเนาะไปจั่งใดก็ว่ากันไป มันสิมันหันเบิ่งบนเบิ่งล่างเดี๋ยวนะ บนหก เจ็ดหกหกเจ็ดหกเจ็ด เจ็ด หกสี่ บนเป็นเจ็ดหกอยู่ ล่างเป็นหกเจ็ด มันมีสูตรจับหลักของมันนะ ได้เป็นลักษณะนี้ สองห้า สองเจ็ด หกศูนย์ เรียกเอารถ <laughs> ของอาตมาเป็นไปลักษณะแยกบนล่างเพราะจับหลักเอา เจ็ดหก ศูนย์ห้า มันเขาเจ้าส่งมาช้าสุดนี่ก็เลยได้เฮ็ดช้า
ครับ
อืม
อ่าแบตข่อยหมด
อวย
อยู่คนละเคียงได้บัด
เอา เอา Messenger บ่โอ้เอาอันอันนั้นบ่ไอ้มีมี
ได้อยู่จ้ามีเครื่องสำรองจ้ะ
เออเออมีแค่สำรองอยู่เด้
อันนี้ของหลวงพี่เห็นไหมครับเนี่ย
แม่นนั่นแหละ
ของอาจารย์แขกหลวงพี่แขกเข้าเลยนะครับเอาตัวเน้นมาพร้อมหลวงพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเน้นให้ก่อน เน้นวงให้ศูนย์ห้านี่แหละ
อ่าลาวพัฒนาวันนี้วันที่ยี่สิบตุลาคมหกหก ของหลวงพี่แขกแล้วก็ปู่สุพรรณ
เน้นสองตัวนี่เด้อ
อืม
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเรียบร้อยเบิดละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจดตามบาทเนี่ย
เออบ่ตรงกันดอกชุดนี้ บ่ตรงกันดีบ่ดีอาจสิได้บนล่างก็ได้มื้อนี้
เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างแม่นบ่ค่ะ
แม่น ทางอาตมาเป็นเพราะว่าจับหลักเด้
อืม
คันมันมาล่างมันก็จะมาลักษณะนี้โลดคันมาบนก็มาลักษณะนั้น
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวคุณยายเขียนเลขก่อน ยังค่ะยังแป๊บหนึ่ง
อืม
บนมีศูนย์ห้าเจ็ดหกห้าสองเจ็ดสองศูนย์หก
คิด คิดว่าสิถูกบนล่างแหละเพราะว่า ของปู่อาจสิเข้าล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
แม่นมื้อนี้อาจสิเข้าทั้งบนทั้งล่างสองอาจารย์
เขียนแยกกันจังสิเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเขียนไปโลดเขียนแยกกันโลดเพราะว่าจับหลักให้แล้ว
บน
เขาเจ้าเขาจั่งบ่นั่นยาก
ศูนย์ห้าเจ็ดหก
อืม เด่นที่ศูนย์ห้ากับสองห้า ข้างข้างบนนั่นห้าสอง
เจ็ดหก
<laughs> คันมาบนมันเป็นห้าสองคันมาล่างมันเป็นสองห้านะ มีเลขอยู่หาคู่
ห้าสอง เจ็ดสอง หกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หกมาอีกละ
เออมันมีโอกาสมากคือเก่าตั้งแต่หกสองมันยังมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> ยอดเลขตัวเก่านี่
อืม
หกสองมื้อนั้นเก้าสองมาเว้นมื้อก็มาเก้าสองอีกแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้หกสองมาก็เว้นมื้อก็มาออกหกสองคือเก่า
เอามันเป็นเลขกลับกันตัวนี้ค่ะอาจารย์
เลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันแต่มันเลขกลับกันซื่อ
อ๋อบ่เป็นหยังเฮา
อ๋อ
เพราะว่าอาตมาจับหลักเอานะเลขมันมีหาคู่นั่นล่ะแต่ว่าสิเอาแบบให้เขาเจ้าไปกลับอย่างก็ได้แต่ว่าเนี่ยอาตมาจับหลักให้ซื่อ
ค่ะ
ครับ
อืม
จับหลักให้คันมาบนมันสิเป็นตัวนี้
ผมผมสิเฮ็ดจั่งซี้อืม
อืมเออเอาหาคู่ก็ได้
ครับ
เออคือสิบ่เอาเต็มก็ได้แล้วแล้วแต่
ตัวเน้นที่
ได้เขียนแล้วก็สิ
ที่
ศูนย์ห้ากับห้าสองเนาะ
แม่นศูนย์ห้าห้าสองอุ้ยอ่ะคนโทรมาแล้วเจริญพรโยม
ครับหลวงหลวงหลวงพี่ครับหลวงพี่แขกใช่ไหมครับ
ใช่โยม
อ๋อตอนนี้ผมเป็นสมาชิกใหม่ผมขอหวยลาวหน่อยได้ไหมครับ
หวยลาวได้ดู YouTube ไหมโยม
ดูแล้วไม่มีนะไม่เห็นส่งมาให้เลย
นี่นี่ดูดูไลฟ์สดอยู่นี่
กำลังกำลังถ่ายทอดสดไลฟ์สดอยู่ตอนนี้กดกด
ทางเพจทางเพจ
ทางเพจครับเฟซบุ๊ก
เข้าไปทางเพจ
ครับ
ทางเพจ Facebook ของสพาโชครัตมณี
สพาโชคคนเดิมครับ
สพาโชคคนเดิมอ่าพิมพ์
เข้าไปดูเลยเนี่ยกำลัง
ทาง YouTube ไม่ได้
สพาโชค
สดๆเลยครับ
ถ่าย
กับรัตมณี
สสสพาโชค
สพาโชคสพาโชคคนเดิม
คนเดิมครับ เพจนะครับเพจ
ไม่ใช่ผมผม
เป็น
เฟซบุ๊ก
ทำเป็นบ่ได้ <laughs> ไม่ค่อยเป็น
เอ่อเข้าเข้าไป YouTube ได้บ่
เข้าไป Facebook ครับ
เฟซบุ๊กก็ได้
Facebook บ่
Facebook ค่ะ
YouTube บ่ได้ถ่าย
ยูยู YouTube ได้บ่
YouTube ก็ต้องรอจากนี้ไป
YouTube บ่ได้ถ่าย
ตอนนี้ผมดู
ครับเพราะว่า
อ๋อ
YouTube อยู่แต่ว่าผมหาไม่เจอ
อ๋อ
โอ้ YouTube ยังไม่ได้ถ่ายทำยังไม่ได้ส่งครับ
บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว
YouTube YouTube ยังไม่ส่งอีกสักพักนะโยม
ครับรอสักพักหนึ่งครับ
ค่ะ
โอ้ครับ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 
เออกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปปล่อย
ครับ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 
อ้าวแสดงว่า
รอรอรอสักแป๊บหนึ่งโยมแต่ว่าเสร็จแล้วล่ะเออถ่ายทำ
ขอบคุณมาก ครับครับ
อืม
กำลังจะเสร็จแล้ว
อีกไม่นานอีกไม่นานรอครับ
ครับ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 ขอบคุณมากครับ
อืม
อ่าสาธุสาธุ
ครับครับผมเพิ่งจะเพิ่งจะได้หน่วยเดียวผมไม่แน่ใจ
อ่า
ผมจะลองดู
วันศุกร์
อ่า
งวดที่แล้วงวดที่แล้วเนี่ย
ได้บ่
อืม
อะไรอะไรหกหกสองได้ไปสิบบาท
อ๋อสาธุสาธุ
ครับครับครับเดี๋ยวลองลองดูใหม่ครับผมจะช่วยทำบุญมาก
ดีใจนำเนาะ
สาธุสาธุเออก็
ครับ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 เดี๋ยวส่งไอ้ไอ้ยูทูบไปให้ผมหน่อยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าไปเลยครับเออ
ครับ YouTube เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ
สักกี่สักกี่โมงดี
สอสอ นี่แหละอีกประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะออกได้แล้ว
ครับครับ
ครับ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 ขอบคุณมากครับครับครับ
สาธุสาธุ
เอา
ครับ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 
โทรมาเอาเหล้าย่อยย่อยบาทนี่
ลาวหวยลาว
เวลา
หกสอง
พี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาหลวงพี่แขก
เด้อค่ะบาทนี้มื้อนี้วันศุกร์
หลวงปู่สุพรรณนะครับ
เมื่อนี้วันศุกร์คุณเคยเข้าบนล่างออกฮอดหกสองที่แล้ว
เน้นให้แล้วนะครับ
อ๋อจ้ะมัน
ปู่สุพรรณเน้นล่างอย่างเดียวนะครับ
ทิศหนึ่งมันออกอยู่สามมื้อ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
เลยอยากสับสนแน่ค่ะ
ส่วนตัวรองก็มีเก้าแปดเก้าเก้า
ไป เบิ่งก่อนค่ะเบิ่งวันที่เด้อ
เออ
แปดหนึ่งนะครับหลวงพี่แขกเน้นให้สองหาง
วันที่ยี่สิบยี่สิบเลย วันศุกร์
นี่นะคะ
เน้นที่
ยี่สิบตุลาคม
ศูนย์ห้ากับห้าสองครับ
ปู่สุพรรณเก้าศู เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้ากับห้าสองครับ
เก้าเก้าเก้าแล้วก็
กลับด้วยนะครับ
เด่นเน้นไปที่เก้าศูนย์เก้า
บนล่างนะครับของหลวงพี่แขกบนล่างครับ
หลวงพี่แขก
เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคดีเด้อครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ว่าก็เป็นเลข
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ
เลขหาคู่แต่ว่ากลับให้คือจับหลักให้
ห้าคู่นะคะ แต่ว่าเป็นเลข
จับหลักให้